น้องไอต้องค่อยๆวางน้องไอต้องค่อยๆวางลูกจับหัววาง โอ้
วางเบาๆนะ
ย
มาแม่ตัด
แม่
ห้ามชนโต๊ะห้ามชนโต๊ะ
เอาแล้วป๊อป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 
โอ้ยน้องไอต้องวางแถวแถวข้างหลังแล้วตรงนั้น
น้องไอต้องมาข้างนี้
ล้มต้องวางแถวแถวตรงนี้ตรงนี้ ชนเลย
อันนี้ไม่นับ สวัสดีค่ะวัน
เอาพูดสิ
สวัสดีของคนเลย
สองคนสองคน
สวั
สวัสดีครับวันนี้เราอยู่กับช่อง
สดีค่ะวันนี้เราอยู่ช่องบ้าบายทีวี
ป๊อบอายทีวี
เย้ วันนี้นะคะเราก็จะมารีวิวของเล่นใหม่
มันรีวิว ของเล่นแพนกวินกวินกวินก็คือ
ถ้าใครวางนะครับ ถ้าใครวางแพนกวินเรือลมนะครับแพนกวินก็จะตายนะครับแต่จะมีอีกอย่างนึงนะครับ
ก็คือ
พรุ่งนี้น้องอายก็จะไปโรงเรียนวันแรกแล้ว
ใช่
นี่น้องอายก็ได้ขวดนมมาเขาบอกอยากรีวิว
นี่แล้วก็มีชื่อเขียนไว้เลย
อ๋อเป็นขวดนมมีที่จับด้วยใช่ไหม
ใช่
โอ้โอ้ย
เนี่ยเก็บบอร์ดได้ด้วยนะครับ
เอาบทเอาบท
อ๋อ
เอา เปิดไม่เป็น
โอ้โอ้โอ้ยได้ขวดนมไปโรงเรียนแล้ว
ไป วันนี้ เราจะมารีวิวแพนกวินนะครับก็คือเราจะมาแข่งวางกันผัดกันวางถ้าเรือล้มก็แพ้ ถ้าใครวางแล้วเรือล้มอ่ะก็แพ้
อ่า อ๋อผัดกันวางใช่ไหม
ใช่ถ้าใครวางแล้วเรือล้มก็แพ้เลย
โอ้ย อ่า
ไหนจะยังไงแน่
ไหนไหนดูก่อน
ผิดด้าน
นี่อันนี้ใช่ไหม
ใช
ใช่่เป็นแพนกวินก็ซื้อมาในราคา129
เรา
บาทนะครับ
ไม่แพงด้วย
119 บาทนี่119 บาท
อ๋อ119 บาท โอ้โห
119 บาทนี่ไง
119 บาทเดี๋ยวกัน
กล่องมันก็เป็นแบบนี้ ว้าว
ว้าว
นี่แล้วเราจะแกะยังไงล่ะ
มีแพนกวินเลยดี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 
ไหนไหนนี่เป็นรูปแพนกวินเลย
นี่แล้วก็เป็นรูปของวาง
อันนี้เป็นรูป นี่ต้องเล่นสองคนอันนี้เขาบอกว่าต้องเล่นสองคนขึ้นไป
เล่นสองคน
อ่า
น้องอีกเล่นด้วย
แต่ว่าเราจะใช่เล่นสองคน
อ่า
มางั้นเราก็มาประกอบกันเลยนะเพราะว่าป๊อปอยากเล่นแล้วตอนเนี้ย
โอเค
แกะยังไง
เดี๋ยวพ่อแกะให้
แล้ว
นี่แล้วก็แกะมาแล้วนี่มันจะเป็นลักษณะคล้ายๆกับอุ้ย
อุ้ย
เรือ
เรือ
นะครับ
นะคะ
ออกมาแล้วว้าวประกอบเหรอ
อ่า ออกมา แกะออกมาเลยโอ
เล่นประกอบ้
ยเรือเท่ไปเลยอ่ะ
มี
โอ้มีแผ่นมีกระดาษคู่มือด้วย
อันนี้ด้วย
โอ้ไหนไหนคืออะไรโอ
โอ้ โห
มั้นคือเหมือนเป็นน้ำ
มาเดี๋ยวเราประกอบเรือกันก่อน
ใช่มา กัน
นี่มาแบบบ้าน
เสากระโดง
นี่อันนี้เป็นเสากระโดงเรือเขาให้ประกอบ นี่เขามีวิธีประกอบอยู่ไม่ยากไม่ยากมีแค่นี้เองวิธีประกอบ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย เอาแล้วนี้เสียบไหนอ่ะ
อันนี้เป็นเสากระโดงเรือเราต้องใส่ตรงนี้ อันนี้อันสั้น อันใหญ่เราต้องไว้ตรงกลางเลย
ดูดูดูแต่เด้นแต่เดน
โอ ได้แล้วได้แล้ว
แต่เดนแต่เดนประกอบก็ไม่ยากนะง่ายๆ easy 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 easy
เสร็จ แล้วก็เอาอันนี้ นี
เสียบ่ลงไปเฮ้ย ดูมีรูปร่างไหมครับทุกคน อันนี้เป็นที่ใส่ของแพนกวินนะเรือจะสามารถล้มได้ก้าวแบบให้เรายากๆกัน
โอ้น้องไอใส่ได้ด้วย ใช่ ส่วนอันนี้ก็เป็นแพนกวิน
ยากเราก็ต้องมาประกอบ
เอามาประกอบกัน
อันนี้เปลี่ยนตรงไหนไม่รู้อ่ะ
เหลืออันนี้อ๋อนี่อันนี้เดี๋ยวเสียบตรงนี้ เสียบตรงนี้
เก็บเอง
น้องไอเสียบน้องไอเสียบตรงนี้
ไปแล้วเสากระดงเสากระดงเรือ
ปึ๊บ เสร็จสมมุติใช่ไหมเราก็จะเอาอันนี้วางไว้ปึ๊บ
แล้วเราก็เอาเรือมาเสียบ
แล้วเราก็เอาเรือตรงนี้นี่ตรงนี้เห็นนะตรงนี้
เห็น
ไหน
ตรงนี้นี่ตรงนี้เห็นไหมเห็นไหม
เห็น
เราต้องวางให้ตรงรู นี่เราก็จะได้เรือแบบ
บ้าแบบ
โยกเยกแบบนี้ นี่ตรงนี้จะเป็นปืนใหญ่ของเรือนี่
เราก็จะสามารถวางยากขึ้นด้วยหมุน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 
หมุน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 ทีนี้เราก็จะเอาแพนกวิน
อุ้ย
ผัดกันวางไปเรื่อยวางไปเรื่อยถ้าเกิดใครวางจน แพนกวินหล่นคนนั้นก็แพ้ โดนดีดมะกอกหนึ่งทีโอเคไหม
แล้วก็
เอ๊ะก็มาแต่
เดี๋ยว
แต่น้องจะแต่บ๊อบกับน้องจะประกอบเพนกวินเอง
เดี๋ยวป๊อปกับน้องไอประกอบแพนกวินก่อนนะเดี๋ยวพ่อตัดภาพมาให้ดู
โอเค
ปึ๊บอันนี้ก็เป็นถุงแพนกวินที่เราแกะมา
ใช่มีนี้ด้วย
อันนี้เดี๋ยวเราต้องใช้ สีขาวกับสีดำประกอบเข้าหากันก่อนหนึ่งทีประกอบแบบนี้ สีขาวกับสีดำประกอบเข้าหากัน
ได้เลย
เสร็จแล้วเราก็จะเอาแพนกวินตรงนี้มาใส่ตรงนี้ มันก็จะได้แพนกวิน นี่เดี๋ยวประกอบกันก่อนนะเดี๋ยวให้ป๊อปกับน้องไอฝึกประกอบกัน
อุ้ย นี่นะ น่าเดี๋ยวตอนนี้
ว้าวตอนนี้ก็ กำลังประกอบแพนกวินกันอยู่น้องไอเป็นคนเรียงแพนกวินไว้บนเรือก่อนตอนนี้ป๊อปก็เป็นคนใส่หน้าแพนกวิน
เสียบไว้ตรงรู
อันนี้พ่อประกอบ เป็นไงสวยเลยแล้วป๊อปเป็นคนประกอบหมวกอีกที นี่หมวกอันนี้พอใส่เข้าไปปุ๊บก็จะได้เป็นแพนกวินตัวน้อยแบบนี้โอ้ไหนไหนแบบไหนแบบไหน
แบบนี้นะ
โอ้แพนกวินตัวน้อยใช่ไหม
พ่อครับ พ่อครับอันนี้แน่นอันนี้แน่น
ใช่
ป๊อปก็เป็นคนประกอบอยู่ตอนนี้
แล้วเราก็เอามาวางตรงไหนก็ได้นะคะตรงนี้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 
วางตรงไหนก็ได้
ได้แล วเพนกวิน
้
แกวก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 
ประกอบให้เสร็จก่อนประกอบให้เสร็จก่อนเดี๋ยวเรามาเล่นกัน กับเรือแพนกวินนั่นเอง
เดี๋ยวพ่อเป็นคนวางวันนี้น้องกลัวมันหล่น
โอเคได้ ตอนนี้เรือก็วางบนภูเขาน้ำแข็งเป็นที่เรียบร้อย
ลงมาสิ
เดี๋ยวเราจะมาเริ่มการวาง
สามสอง
ด้วยการวางคนละหนึ่งตัว
โอเค
3 2 1
ผัดกันนะใครก่อน
วาง
น้องไอก่อนอ๋อยัง ต้องผัดกันวางต้องผัดกันวางนี่ต้องวางตรงนี้แล้วตรงนี้มันเอียง
โอ้โหโอ้โห
ป๊อบต้องคอยดูว่าตรงไหนมันเอียงตรงนี้เอียงน้องไอก็ต้องวางแถวแถวนี้เพื่อที่เรือจะได้ balance
เฮ้ย balance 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 balance
เดี๋ยว เอาใหม่
ยากอ่ะยากไหม
นี่ ต้อง
ง่าย
ค่อยๆวางสิ น้องอายปล่อยไปเลยเรือมันก็จะเอียงน้องอายต้องค่อยๆวางอย่างเงี้ยเนี่ยวางงั้นแหละถูกแล้ว นี่ค่อยๆวาง เอ้ยวางข้างบนจะดีเหรอ
เฮ้ย อ้าวเดี๋ยวไปเลยใส่น้ำ
เริ่มใหม่เลยน้องอายแพ้หนึ่งรอบ มา เอาใหม่ต้องค่อยๆวางค่อยๆปล่อย
เราต้องวางตรงนี้แล้ว
เดี๋ยวต้องผัดกันต่อไปตามน้องอายต่อไปตามน้องอาย
เราต้องวางตรงนี้แล้ว อุ้ยผิดด้าน
ต้องค่อยๆวางโอ้มือน้องอายชนเสากระโดงเรือ
ไป ไม่เป็นไร
น้องอายลองวางตรงนี้ก่อนเริ่มแรกน้องอายลองวางข้างบนนี้ก่อนเรือมันเอียงไหมลองดูสิให้น้องอายวางคนแรก
ฝั่งนี้มาฝั่งนี้ฝั่งนี้
น้องอายชนะเลย
เราจะวางตรงไหน
เราจะเริ่มเกมที่3ตอนนี้เสมอกัน 1-1 น้องอายวางที่เดิมครับได้เปรียบ
ยัง easy
อ้าวป๊อบแพ้เลย ป๊อบรีบวางตูดป๊อบต้องวางกลางๆเรือก่อนเพื่อที่เรือจะได้ไม่ต้องเอียงมากไง
จริงเหรอ โอเคโอเค ไปแพ้แล้วหนึ่งไป
มา ต่อไปตามน้องอาย
วางเลยวางเลย ที่เดิม
น้องอาย วางที่เดิมครับตอนนี้น้องอายได้เปรียบเรื่องที่เดิมอยู่ อ้าว
มาน้องแยกให้ก็ได้
ไหน ไหนไหนไหนพ่อวางไหนไหนพ่อลองวางสิทำไมน้องอายวางตรงนั้นแล้วมันนี่เราก็จะดูว่าเรือมันเอียงไปทางไหนตอนนี้เรือมันเอียงมาทางนี้ใช่ไหมเราก็จะค่อยๆวาง ค่อยๆวางตรงนี้ใกล้ๆตรงนี้
แล้วก็ วางตรงนี้
นะมันก็จะไม่ล้มตรงนั้นต้องค่อยๆปล่อยค่อยๆปล่อยเออล้มเลย
มาที่มาตอนนี้พ่อกับแม่ก็จะเจอกันแล้วนะคะ
มาแข่งกัน
พ่อเริ่มก่อนนะ
ต้องค่อยๆปล่อย
ค่อยๆไปเดี๋ยวมันล้ม
อ่า
ต่อไปทำแม่น้องเข้า
เอ้
ตอนนี้ก็ยังน้องที่
ตั้งแต่มันเรียงมาต้องวาง
ย
ตรงนี้มันเรียงเนี่ย
ฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้เอียงเอ้ย
น้องอายอย่าจับ
จังหวะนี้ทำไงครับจังหวะนี้เอ้ยจังหวะนี้พ่อก็ยัง easy อยู่นะครับ
เอาสิเอาสิ เอาสิ
แม่วางเลยนะ
วางเลย
วางไว้ดิ
เอาเลยเอ้ย
เอ้ยเอ้ยเอียงเอ้
ยัง easy อยู่ยัง easy อยู่
ย เอ้ยพ่อจะวางตรงไหนได้เนี่ย
วางข้างบนก็ได้
วางข้างบนพ่อวางข้างบน
ไม่ได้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 ตรงนั้นไม่ได้
ได้ได้ได้
ได้ไหม ฟังดู
เอ
ได้ได้ได้
้
เอ้ยจังหวะนี้ก็ยัง easy อยู่นะครับ
ย
มันดูพี่เฮ้ย
ตอนนี้ตอนนี้
เรือล้มแล้วแม่เรือล้มแล้วแม่เรือล้มแล้ว
เออ
แม่ก็บอกว่าเรือล้มมากก็บอกว่าเรือมันล้ม้
เย ชนะแล้ว
เดี๋ยวเป็นการแข่งขันครั้งต่อไป ก็เป็น
เอาใหม่ครั้งนี้ให้แม่เริ่มก่อน
โอเค
นะ
โอเคให้แม่เริ่มก่อน
แม่วางตรงนี้นะ
แม่จะวางไหนแม่วางเสากระโดงเรือข้างหน้า
<laughs> พอแล้ว
เอาพ่อก็วางข้างหลังดิ
<laughs> แย่แล้วทีเนี้ย เอาตามแม่
วางตรงไหนไม่ได้แล้วอยากให้แพนกวินล้มเลยกัน ตัวหนักไหมตัวหนักไหมตัวหนักไหม
มันหนักกว่าเพนกวินอะ
ไม่วางไม่ได้
ไปดูเฮ้ยได้
อย่างนี้มันวางไม่ได้แล้วเนี่ย จริงๆมันวางไม่ได้แล้ว
เอาใหม่เริ่มใหม่ดีกว่า
เออเริ่มใหม่เริ่มใหม่เรา
ต้องไม่วางข้างบน
ไม่วางข้างบนโอเค
เอาแม่เริ่มก่อน
แม่เริ่มก่อน
จังหวะนี้นะครับถ้าวางตรงนี้นะครับเดี๋ยวเรือมันจะล้มนะครับ
แม่เริ่มก่อน
โอเค
เดี๋ยวน้องแย่
หนึ่ง
ให้แม่เริ่มก่อน
สองสาม
เริ่มเลยไปแล้วครับจังหวะนี้แม่ก็เริ่มเรืออย่างเดียวนะครับจังหวะนี้พ่อก็ต้องวางตรงนี้แล้ว เอาไหมพ่อจะวางตรงไหนนะ วางตรงนี้นะครับจังหวะนี้เรือก็ยังพลิ้วไหวเหนือใส่น้ำอยู่นะครับผม
ห้ามชนนะ
เอาไหม
เหมือนแข่งไงนี่เลยแข่งเรือ
ป๊อบเป็นคนภาคจังหวะนี้เป็นไง
จังหวะนี้นะครับเรือก็ดูเอียง มือแม่ก็โดนแล้วก็จังหวะนี้
อ่า
เรือก็ล่อนไปได้ดีนะครับจังหวะนี้มัน
เอาแล้วพ่อโดนแน่พ่อโดนแล้ว
วางเลยได้เปล่าได้เปล่าเอ้ยจังหวะนี้
เอ้ ย
พ่อวางที่อื่นวางที่อื่น ไม่ได้
อ้าย
โอ้ ยยังได้อยู่ จังหวะนี้นะครับก็ยังได้อยู่นะครับ
อันนี้เป็นแม่เหรอเนี่ยแม่วาง
จังหวะนี้ก็ยังได้เรือเอาเรือหมุนเรือหมุน
ตามแม่แล้วตามแม่แล้วยกล้อยกล้อไม่ได้วางดิยกล้อ เอ้
เอ้ยเบา
ย
จังหวะนี้เรือตรงนี้ก็ยังเนียนนะครับแล้วเพนกวินตัวนี้ก็แป๊ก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 
โอ้ยโอ้ยโอ้ยมือโดนมือโดน
อะไรอย่างนั้น
เอ้
เฮ้ยยังหยิบได้อยู่ครับ
ยยังได้อยู่
แม่
ๆอ้า
อ้าว
วพ่อแพ้
โอ้โหเซ็งเลยเอาวางข้างบนก็ได้แล้วแต่
ว้าว มา
วางบ้าน
เอ้ย อ่า
ทีละตัวลูก
อุ้ยแบตจะหมดเดี๋ยวพ่อเปลี่ยนมาเป็นโทรศัพท์ก่อนนะ
โอเคแล้ว
ตามน้องอายนะครับตอนนี้
โอ้โหเรือหมุนครับเรือหมุนเรือหมุน
แม่กับน้องอายก็วางเป็นคนละโอ้ยเรียบร้อยเลยเรือกระดกเลย
มาต่อไปป๊อบขอด้วยมาป๊อบขอเล่นด้วยป๊อบขอร่วม
อ่า
ป๊อบกับใครป๊อบแข่งกับใคร
มา แม่มา
เด็กแม่เล่นด้วยน้องเล่นได้บางเล่นด้วยคนนี้
สามคน
มาสิ
ใครก่อนใครก่อนใครจะเป็นคนวางก่อน
ป๊อบอ่ะป๊อบคนแรก
แม่
แม่
แม่วางก่อน
มันเรียกว่าการเสี่ยว
เทคนิคก็คือให้วางใกล้ๆตรงกลางมากที่สุดจะทำให้เรือล้มยาก
จริงเหรอ
เพราะว่าสมดุลมันอยู่ตรงกลาง
จริงเหรอ
ใช่ น้องไอต้องค่อยๆวางน้องไอต้องค่อยๆวางลูกจับหัววาง โอ้ย
มาแม่ตัด
ห้ามชนโต๊ะห้ามชนโต๊ะ
อ่า เอาแล้วป๊อบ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 
โอ้ยน้องไอต้องวางแถวแถวข้างหลังแล้วตรงนั้นล้มต้องวางแถวแถวตรงนี้ตรงนี้
น้องมา ข้างนี้
ชนเลย
อันนี้ไม่นับอันนี้ไม่นับเพราะว่าแขนน้องไอโดนเอาหน่อย
แขนน้องไอไปโดนเสาไอเสากระโดงเรือ
อ่ะเดี๋ยวแม่กับป๊อบบ้างดีกว่า
ถ้าเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวพ่อขยับเสากระโดงเรือให้อยู่ตรงกลางดีกว่าให้มันนี่ให้หันเป็นแนวตรงอย่างนี้เลย เพื่อที่จะได้
วางง่ายๆ
วางง่ายๆไม่ไปชนมือ
ตอนนี้ใครกับใคร
อันนี้สามคน
สามคนเหมือนเดิมอ่ะใครวางคนแรกอ่ะให้น้องวางคนแรกเลย
ให้น้องอายวางเป็นคน
ปั๊บปั๊บปั๊บ
ป๊อปป๊อป คนแรกง่ายๆจะตายวางตรงไหนก็ได้เลยคนแรกเนี่ย น้องอายเอ้ยน้องอายวางแรง <laughs> เฮ้ยไหลไหลแพนกวินไหลโอ้ป๊อปป๊อปต้องวางนู้นเพื่อถ่วงสมดุลตอนนี้เรือเริ่มเอียงแล้วนะครับโอ้โห
เราต้องวางนี้
แม่วางกันนะ
วางเลย
เอาเลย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 เอ้ยยังยัง
เฮ้ยเรือยังไม่ถึง
โอ้ เรียบร้อยเทกระจาดไปเล
ทำหน้า
แล้วก็ขอน้องแม่กับ ป๊อปได้ปะ
แต่ว่า วางง่ายขึ้นนะเราเรียงไอ้ตรงนี้มาทางนี้วางง่ายขึ้นเยอะเลยนะ
ง่ายมาก
แต่ไปตามแม่กับป๊อปเขาอยากแม่กับป๊อป
แม่กับป๊อป
น้องเป็นคนเชียร์นะน้องเชียร์ใคร
น้องอายเป็นกองเชียร์ น้องอายเชียร์ใครระหว่างแม่กับป๊อปน้องอายว่าใครจะชนะ
น้องอยากเล่น
น้องอยากเล่นด้วย
มา น้องเล่นด้วย
สามคนสามคนก็ได้นะ
มาใครเล่นก่อน
แม่วางแล้ว
แม่วางก่อน
จุดตรงจุดกึ่งกลาง
จึ๊บ
ของมหาสมุทรที่กำลัง
ตรง ป๊อปวางไหนป๊อปวางข้างบนน้องอายวางตรงนั้นล้มนะต้องวางฝั่งนี้น้องอายต้องวางฝั่งนี้
เรียบร้อยแล้ว
ฝั่งนี้
จะได้ตัวน้ำหนักเรือ
อ๋อ น้องอายปล่อยเลยมันก็ล้มมาสิลูก
เอาใหม่เอาใหม่
น้องวิ่งจับหัว
ลืมจับหัวมันใช่ไหมบอกให้จับหัวมันแล้วค่อยๆปล่อย
อ๋อมันก็ลืมจับมือมันเหมือนกัน
มา
จับหัวมันนะ
อีกรอบหนึ่งรอบนี้เอาจริงเลยรอบสุดท้ายแล้วเอาจริงเลยมา
วางพร้อม
มาหนึ่ง เอาวางตรงไหนดีวางตรงไหนดี
ตอนนี้ ป๊อปเลือกที่วางแพนกวินตัวน้อย แพนกวินตัวน้อยตัวที่สอง ไปแล้วตอนนี้
น้องไอ้หัวทิ่ม
ตรงไหนดีน้องไอบอกตรงไหนดี ได้แล้วแพนกวินตัวที่สาม
จุดกึ่ง
เบาๆวางเบาๆนะต้องวางเบาๆ
แม่ดีกว่า ตรงนี้ก็
โอ้ยเอียงแล้วเอียงแล้ว เรียบร้อยเลย
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ช่องป๊อบอายทีวีด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะคะบ๊ายบาย
ว่าง แม่จะตัวไหน
เย้อย่าลืมกดติดตามด้วยนะ
น้องไอบ๊ายบายยัง
บ๊ายบาย
เย้
น้องไอวางโชว์ได้วางโชว์อีกรอบหนึ่งมารอบนี้รอบสุดท้ายจริงๆแล้ว เดี๋ยวค่อยๆตามป๊อป
โอเค
เอาป๊อปวางตูดป๊อปวางข้างหลังกันก็กระดกนะอ้าว ต้องวางฝั่งนี้ต้องวางฝั่งนี้
ต้องวางมันเรือต้องวางมันหัวเรือ
น้องไอ อ้าวฟ้า
ตัวนี้ไม่ตัวนี้ชนะ
ตัวนี้อยู่นานที่สุดเลย
ตัวนี้หัวทิ่ม ตัวนี้หัวทิ่มไปแล้ว
<laughs>
หมุนหมุน
โอ้ไวกิ้งไวกิ้ง
เรือแบบ
What'll I do? Skip to my Lou, my darling. Lou, Lou.